เราจะกำหนดไว้ว่าเราจะวัดกันทุก 4 ชั่วโมง ภาษาโรงพยาบาลเราเรียกว่าเป็นเวรนะลูก 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเราเรียกว่าเวรเช้านะคะ 16 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาเราเรียกว่าเวรบ่าย 24 นาฬิกาถึง 8 โมงเช้าของอีกวันเราเรียกว่าเวรดึก ถ้าใครอยู่เวรเช้าเราจะวัด vital sign กันตอน 10 นาฬิกากับ 14 นาฬิกาค่ะ ถ้าเราอยู่เวรบ่ายก็คือ 16 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาเนี่ย เราจะวัด vital sign กันตอน 18 นาฬิกากับ 22 นาฬิกา ถ้าเราอยู่เวรดึก 24 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาของเช้าวันใหม่เนี่ย เราจะวัด vital sign กันตอน 2 นาฬิกากับ 6 นาฬิกา ย้ายข้อมูลที่หนูวัดให้คนไข้เข้าไปไว้ในประวัติของคนไข้แต่ละคนนะ ในนี้มีอะไรบ้างอาจารย์เปิดให้ดูนะ อยู่ใบที่2เลยลูกดูไว้นะ วันนี้หนูจะเรียนวิธีลงบันทึกฟอร์มประหลอด หรือภาษาปากพวกเราในวงการเราเรียกว่าเป็นการจุดประหลอดค่ะลูก ของจริงมันจะเป็นเส้นสีฟ้าอย่างนี้ลูก ทุกโรงพยาบาลเลยมันจะเป็นเส้นสีฟ้านะ จริงๆเรื่องนี้นะคะ มีการบรรยายไว้อย่างละเอียดเลยในเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้มันจะมีเลข 37 อยู่ให้หนูเอาไม้บรรทัดมาทาบตรงเลข 37 ถ้าเป็นเส้นตรงไปแล้วเอาปากกาแดงขีดลูก เอาปากกาแดงขีดให้มันเห็นเด่นชัดขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็น อันนี้เขาเรียกว่าเส้นปกติลูก เส้นปกติ เวลาที่เราจุดลงไปแล้ว เดี๋ยวมันก็จะบอกได้ว่าถ้าอยู่เหนือเส้นปกติ แปลว่าคนไข้มีไข้อะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกอ่ะเริ่มแรกพอได้ใบนี้มาให้หนูกรอกตรงท้ายใบนะ ตรงท้ายใบงานตรงนี้นะ ตรงที่มันมีบรรทัดเล็กๆตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าฟุตโนตนะ เขียนรายละเอียดของคนไข้ลงไปในใบงานเราบอกอยู่ว่าผู้ป่วยชายไทยชื่อ นายแจ็คสันหวังอายุ 28 ปี เลขประจำตัวเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะลูกเราบอกไว้อยู่ หนูก็เอาจากโจทย์มาเขียนเลยลูกนายแจ็คสันหวังอายุ 28 ปี เลขประจำตัว HN คือเลขประจำโรงพยาบาลของเขานะคะ อย่างเงี้ยเขียนลงไป วอร์ด 6 แผนกศัลยกรรม แพทย์เจ้าของไข้คือนายแพทย์ปัญญา เขียนไว้อย่างนี้ค่ะ ปัจจุบันนี้บางโรงพยาบาลเขาก็จะใช้ระบบบาร์โค้ดเข้ามาลูกนะเพราะถ้าคนไข้คนนี้มาเขาก็จะปริ้นสติกเกอร์ที่เป็นบาร์โค้ดแล้วเอามาแปะตรงนี้ เวลาคนไข้ไปทำอะไรเขาก็จะเอาเครื่องบาร์โค้ดมายิงตึ๊กมันก็จะขึ้นข้อมูลคนไข้ให้นะคะ แต่ยังไงเสียก็ต้องกรอกตรงปลายใบเมื่อกี้เหมือนเดิมนะ หนูเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วมาลูก มาดูตรงนี้ลูก อาจารย์จะอธิบายให้ทราบว่าตรงนี้คืออะไรนะ ตรงนี้ DATE ใครมีใบนี้อยู่ในมือดูไปพร้อมอาจารย์เลยนะ DATE date คือวันที่ลูกวันที่ตรงนี้หมายถึงวันที่ที่คนไข้นะช่องแรกก็จะเป็นวันแรกที่คนไข้มานอนโรงพยาบาลค่ะลูก คนไข้มานอนโรงพยาบาลวันแรกวันที่เท่าไหร่เขียนวันที่เดือนพศลงไปเขียนในลักษณะย่อนะคะอาจารย์ไม่รู้ว่าในกล้องหนูชัดไหม นี่ ในโจทย์บอกว่า15ธันวาคม2565ขอให้เปลี่ยนพศเป็นปัจจุบันแล้วกันนะลูกเป็นพศ2568ไปแล้วกันนะ เราก็จะเขียนอย่างนี้ถ้าเขียนเต็มๆมันจะไม่พอลูกช่องมันเล็กเราก็จะเขียน15ทค68ปี68ใช่ไหม แล้วช่องถัดไปก็จะเป็นวันที่ที่ต่อจากวันนี้อะลูก ต่อจากวันนี้เข้าใจไหมเข้าใจแล้วกดหัวใจให้อาจารย์ด้วยนะเอาเป็นว่าถ้าอาจารย์ถามว่าเข้าใจไหม ให้กดหัวใจกดสติกเกอร์มาให้อาจารย์เพราะว่าอาจารย์จะไม่เห็นหน้าพวกหนูนะลูกอาจารย์จะดูจากสติกเกอร์ที่มันเด้งขึ้นว่าหนูฟังอาจารย์อยู่ไหมเข้าใจหรือไม่นะคะใครไม่เข้าใจกดร้องไห้มาเลยนะลูก ช่องนี้เราจะเขียนวันแรกที่คนไข้มาในโจทย์บอกว่าคนไข้มา15ธันวาคม68แล้วช่องต่อไปเราจะรันต่อเนื่องกันก็คือเป็นวันที่อยู่ถัดจากวันนี้อันนี้15แล้วต่อไปก็จะเป็นวันที่16นะ16ทค68 17ทค68เนี่ย รันไปจนครบทุกช่องเลยนะลูกนะอันนี้อาจารย์ก็รันไว้ก่อนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ อาจารย์ก็รันต่อเนื่องไว้เลยให้ครบ7วันนะคะ รันไว้นะ จะสตาร์ทจากวันแรกก่อนที่คนไข้มาแล้วก็รันต่อเนื่องกันไปถ้าใบนี้หมดเอาใบใหม่มาใส่ก็เขียนต่อจากใบนี้ค่ะลูก นะคะ โอเคแล้วนะช่องนี้นะวันที่ที่คนไข้มานอนโรงพยาบาลนะคะ เขียนต่อเนื่องกันไปนะเริ่มจากวันแรกก่อนแล้วเขียนต่อกันไป ช่องนี้ลูกต่อไปช่องนี้มันจะมีภาษาอังกฤษเขียนว่า day after admission admission หมายถึงการนอนโรงพยาบาล การนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลลูกเราเรียกว่า admission หนูอาจจะเคยได้ยินว่า วันนี้ไปหาหมอแล้วหมอให้ admit นั่นน่ะลูกคำว่า admit เป็นคำศัพท์ทางการแพทย์หมายถึงการได้นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะลูกนะเพราะฉะนั้นช่องนี้เขาให้เขียนว่าเป็นวันที่คนไข้นอนโรงพยาบาลเป็นวันที่เท่าไหร่อะลูก นะเพราะฉะนั้นช่องนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ลูก15ธันวาเนี่ยจะเป็นวันที่เท่าไหร่ที่คนไข้นอนโรงพยาบาล พิมพ์ตอบอาจารย์มาสิลูก Day after admission หมายถึงวันที่คนไข้นอนโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาลเป็นวันที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นช่องแรก15ธันวาคม จะต้องนอนโรงพยาบาลเป็นวันที่1ค่ะลูก ดีมากค่ะเดียกับสุภรักษ์เร็วมากนะคะพัชราภาตอบวันที่1ถูกต้องค่ะลูกเพราะฉะนั้นหนูเขียนเลข1ลงไปให้กลางๆช่องหน่อยอันนี้คือช่องของวันที่15นะลูกเดี๋ยวมันจะมีช่องเวลาวัด vital sign ที่อาจารย์อธิบายไปแล้วว่าเราจะต้องวัดกันทุก4ชั่วโมงอ่ะเขาก็กำหนดเวลาไว้ให้เราเลยเนี่ย2นาฬิกา6นาฬิกา10 14 18 22เนี่ยนะวันหนึ่งมี24ชั่วโมงเขาทำเวลาไว้ให้เราแล้ว15ธันวาเป็นวันที่1เพราะฉะนั้น16ธันวาก็เป็นวันที่2ค่ะลูก นะแล้วหนูก็ต่อรันต่อไปเลยลูกนะ3 4 5 6 7นะเรียงไปเลย โอเคนะ บรรทัดที่2หมายถึงวันที่คนไข้นอนโรงพยาบาลนี่นอนวันแรกวันที่2 3 4 5 6เวลาที่หมอเขาดูฟอร์มประหลอดเขาก็จะดูลูกสมมติว่าเขามาดูวันนี้19ธันวาคม65คนไข้นอนโรงพยาบาลเป็นวันที่5ละ เห็นไหมเขาไม่ต้องไปเสียเวลานับลูกเขาดูตรงนี้เขารู้เลยคนไข้นอนโรงพยาบาลมา5วันละ แบบนี้นะคะ อาจารย์ไปช่องต่อไปค่ะ day after operation operation หรือ operate ไปหมายถึงการผ่าตัดลูก operation การผ่าตัดนะอันนี้คนไข้คนไหนที่ไม่มีการผ่าตัดตรงนี้ก็จะไม่ได้ลงบางคนแค่ท้องเสียอาเจียนมานอนไม่ได้ผ่าตัดช่องนี้ก็ไม่ได้ใช้นะลูกแต่คนไข้คนนี้อาจารย์ต้องการให้หนูรู้จักแบบฟอร์มอาจารย์ก็ยกตัวอย่างว่าคนไข้ ได้ผ่าตัดนะในโจทย์บอกว่าคนไข้ได้ผ่าตัด วันที่16ธันวาคมนะ วันนี้ใช่ไหม คนไข้ผ่าตัดวันที่16ธันวาคมเราก็จะทำสัญลักษณ์กันอย่างนี้ค่ะลูกรอบนี้ให้เราเอาไม้บรรทัดกับปากกาแดงขึ้นมานะคะ วันที่ผ่าตัดเราจะทำกากบาทไว้ลูก นะเราจะกากบาท มุมช่องนะทะแยงมุมนะจากมุมนี้ไปมุมนี้ก่อน ขีดเส้นลูกตึ๊บ ต่อไปอีกมุมหนึ่งทะแยงให้มันเป็นกากบาท เรากาอย่างนี้นะคะลูกเราไม่ไปกา กระจึงหนึ่งอย่างนี้นะมันมองไม่ค่อยเห็นนะเรากาเต็มเต็มช่องอย่างนี้ทะแยงไปเลย เวลาที่เรามองสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ16ธันวาคมคนไข้นอนโรงพยาบาลวันที่2วันนี้เป็นวันที่คนไข้ได้รับการผ่าตัด เข้าใจไหมลูก ช่องถัดไปล่ะช่องถัดไปเราก็จะใส่ตัวเลขว่าเป็นการ หลังผ่าตัดวันที่1อันนี้คือวันที่ผ่าอันนี้คือหลังผ่าวันที่1หลังผ่าวันที่2 3 4 5ก็รันตัวเลขต่อเนื่องไปนะคะ เวลาที่เราอ่านแบบฟอร์มก็อย่างนี้ถ้าสมมุติเราอ่านวันที่18นะ18ธันวาคมคนไข้นอนโรงพยาบาลเป็นวันที่4ผ่าตัดมาแล้ว2วัน เห็นไหม18 ธันวาคมนอนโรงพยาบาลเป็นวันที่4ผ่าตัดมาแล้ว2 วัน หมอเขาก็ดูแบบฟอร์มเวลามันวันนี้มาตรวจคนไข้วันที่18อ้อนอนโรงพยาบาลมา4 วันแล้วผ่าได้2 วันละ นะจะต้องรักษายังไงต่อไปเขาก็สามารถกำหนดขึ้นมาได้เลย นอกจากนั้นนะลูกวันที่เราผ่าตัดนะคนไข้ผ่าตัดเวลา6 นาฬิกาหนูก็ต้องมาดูตัวเลขตรงนี้6 นาฬิกา ผ่าตัดอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละลูกเราก็จะต้องเขียนชื่อของการผ่าตัดลงไปด้วย นะคะ ในโจทย์บอกว่าคนไข้ผ่า appendectomy นี่ลูกนี่ตรงนี้ เป็นชื่อของการผ่าตัดนะหนูไม่ได้เรียนละเอียดเท่าพยาบาลอาจจะไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรก็ไม่เป็นไรดูให้พอรู้ไปก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้เวลาวันที่คนไข้ผ่าตัดน่ะเขาจะมีการเขียนชื่อของการผ่าตัดเอาไว้ด้วยนะคะอันนี้ให้เข้าใจว่าประมาณนี้เพราะฉะนั้นหนูก็ ดูโจทย์ในนั้นแล้วก็มาเขียนแนวตะแคงตรงนี้นะในช่อง6 นาฬิกาเขียนไปเลย appendectomy นะคะ ต่อไปยังไม่จบในแบบฟอร์มนะคะ ช่องถัดมาข้างล่างอาจารย์ขอกระดกกล้องอาจารย์ก่อน หนูจะเห็นตรงนี้เขียนว่า weight and height น้ำหนักและส่วนสูงลูก ในโจทย์เขาก็ให้น้ำหนักมาว่าคนไข้หนัก60 กิโลเขียนฝั่งนี้ สูง170เขียนฝั่งนี้ ช่องถัดไป diet หมายถึงอาหารลูก นะคนนี้เขาให้งดน้ำงดอาหารเพื่อจะผ่าตัดนะงดน้ำงดอาหารเรามีสัญลักษณ์เป็นภาษาอังกฤษที่อาจารย์วงเล็บไว้ให้ว่า NPO นั่นแหละให้หนูใช้ปากกาแดงเขียนคำว่า NPO ลงไป นะเขียนคำว่า NPO ลงไปนะคะ เขียน NPO ลงไปด้วยปากกาแดงตรงนี้คือเวลาเรามองตรงนี้ปั๊บเราเห็นแล้วอ๋อวันนี้คนไข้ยังไม่ให้กินอะไรนะ หมอยังไม่ให้คนไข้กินอะไรเพราะจะไปผ่าตัด เดี๋ยวจะมีปัญหาดมยาไม่ได้จะอ้วกจะอาเจียนแล้วสำลักอาหาร มีอันตรายนะคะ ใครถึงตรงนี้ทันอาจารย์แล้วต่อไปอาจารย์จะไปส่วนที่ พวกหนูคิดว่ายากกันนะลูก ใครทันตรงนี้แล้วกดหัวใจมา ต่อไปเราจะ เอา vital sign ที่วัดได้มาลงบันทึกแล้วลูก นะเราจะเอา vital sign ที่วัดได้มาลงบันทึกลงในนี้อันนี้เราแค่ทำส่วนประกอบของมันก่อนลูก นะทำส่วนประกอบของมันตรงนี้เหมือนกันลูก อันนี้ถ้ามาครั้งแรกเราจะเขียนตะแคงเขียนนะลูก admit จาก ER จาก ER คือห้องฉุกเฉินเวลาเท่าไหร่ในโจทย์บอกไว้อยู่นะคะ คนไข้มาจาก ER เวลา 10 นาฬิกาเขียนไว้นิดนึงลูกเราจะได้รู้ว่าคนไข้ขึ้นมาถึงเราในครั้งแรกเลยอ่ะขึ้นมาถึงกี่โมง นะไม่รู้ที่เหลือไปตกระกำลำบากอยู่ที่ไหนไม่รู้แต่มาถึงฉันตอน 10 นาฬิกาของวันที่ 15นะคะเขียนไว้นิดนึงนะคะ ทีนี้การ complete ส่วนประกอบต่างๆของฟอร์มประหลอดเสร็จแล้วต่อไปเราจะทำงานหลักของเราแล้วคือการจุดฟอร์มประหลอดค่ะลูก คือการจุดฟอร์มประหลอดนะคะลูก ในโจทย์นะ เดี๋ยวตอนหนูไปทำแบบฝึกหัดให้หนูอ่านโจทย์ตรงนี้ โจทย์ตรงที่เป็นตัวหนังสือก่อนลูก นะ คนไข้ชื่อนี้นะอายุนี้มาตรวจที่แผนก ER เมื่อวันที่15ธันวาคมเวลา 10 นาฬิกาด้วยอาการปวดท้องอย่างรุนแรงวัดสัญญาณชีพได้ตรงนี้ลูก วัดสัญญาณชีพได้อุณหภูมิ 37.8 ชีพจร 94 หายใจ 22 ความดันโลหิต 130/80 มิลลิเมตรประหลอด เราจะเอา vital sign ชุดแรกที่คนไข้ขึ้นมาถึงเรามาลงบันทึกก่อนค่ะลูก นะ คนไข้มาถึงเวลา 10 นาฬิกาแปลว่าเราต้องลง vital sign ในช่อง 10 นาฬิกาลูก หนูก็ดูตัวเลขตรงนี้นะ2 6 10 10 นาฬิกาคือช่องนี้ลูก 10 นาฬิกานะคะ การจุดฟอร์มประหลอดเราใช้ปากกาแค่2สีนะลูก น้ำเงินและแดงนะคะน้ำเงินและแดงนะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าอันไหนใช้ นะอันไหนใช้น้ำเงินอันไหนใช้แดงนะสำหรับ vital sign 4ตัวนะ เอาตัวแรกก่อนใช้สีน้ำเงินนะลูกอุณหภูมิ 37.8 องศาเซลเซียส เราจะจุดลงในช่อง 10 นาฬิกาคือช่องนี้นะลูกช่องนี้นะช่องนี้ทั้งหมดนะลงมาข้างล่างนะ อุณหภูมิได้ 37.8 อุณหภูมิดูตรงนี้ลูก เห็นไหมคะเขาจะเขียนสัญลักษณ์ไว้ว่าองศาฟาเรนไฮต์กับองศาเซลเซียส เราประเทศเราวัดเป็นองศาเซลเซียสเราจะดูตัวเลขตรงนี้ที่ตรงกับช่ององศาซีนะ อุณหภูมิได้ 37.8 37 อยู่ตรงนี้เอาไม้บรรทัดมาลูก เอาไม้บรรทัดมาทาบตรงอุณหภูมิ 37 มันคือเส้นนี้ แต่ว่าโจทย์บอกว่า 37.8 แปลว่าต้องนับขึ้นไป 1 เส้นเท่ากับจุดหนึ่งคล้ายๆกับที่หนูอ่านในฟอร์มประหลอดเมื่อวานเลย นะ1ขีดก็คือจุดหนึ่ง2ขีดก็คือจุดสองนะเพราะฉะนั้น นี่ช่อง 10 นาฬิกานะ 37 อยู่นี่นะในโจทย์บอกว่า 37.8 แปลว่าเราต้องนับขึ้นไปอีกจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดหกจุดเจ็ดจุดแปดมันอยู่ตรงนี้เราก็เอาปากกา สีน้ำเงินจุดให้มันใหญ่โตมโหฬารเห็นชัดๆนิดนึงลูก นี่คือช่อง 10 นาฬิกานะคะอุณหภูมิคนไข้ได้ 37.8 อยู่ตรงนี้ โอเคไหมเข้าใจไหม เข้าใจกดหัวใจมานะคะ เข้าใจนะว่าวัดยังไงหาจำนวนเต็มมันก่อนแล้วเอาไม้บรรทัดมาทาบสำหรับเราเป็นมือใหม่ มัน 37.8 แปลว่ามัน37แล้วเราค่อยหาเศษมันเศษจุด8อ่ะเราค่อยหาเราหา37เอาไม้บรรทัดมาทาบให้รู้ก่อนว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วเราจะได้เริ่มนับขึ้นไปจุด8ก็นับขึ้นไป8เส้นอย่างเงี้ยลูก นะคะ อุณหภูมิไปแล้วนะ ต่อไปลูก ต่อไปชีพจร94ครั้งชีพจรหยิบปากกาแดงขึ้นมาลูก ชีพจรอ่านตรงนี้ลูก นะถ้าหนูทำใบงานแล้วที่อาจารย์ให้หนูเขียนภาษาอังกฤษมาด้วยนั่นแหละลูกชีพจรคือ pulse P U L S E pulse นี่หมายถึงชีพจรแล้วเขาก็จะให้ตัวเลขไว้ตรงนี้ นะตัวเลขมันก็จะเริ่มจาก40 50 60 70 80 90 100 110 120 130อะไรเงี้ย นะคะลูก ไว้ตรงนี้ทีนี้ชีพจรของคนไข้คนนี้94แปลว่าเลขตรงนี้เขาให้เป็นเลขกลมๆใช่ไหมลูกเลขลงท้ายด้วย0เพราะฉะนั้นหนูต้องหา90ก่อน มัน94เราต้องหา90ก่อนเดี๋ยวค่อยหาเศษ4ของมัน90คือเลขนี้ทาบเส้นมาเลยลูกทำเหมือนประหลอดเมื่อกี้เลย90คือเส้นนี้ ฟังให้ดีนะลูกชีพจรกับประหลอดหนึ่งเส้นมันไม่เหมือนกัน หนึ่งเส้นถ้าเรากำลังจุดประหลอดอยู่หนึ่งเส้นเล็กๆตรงนี้มันจะเท่ากับจุด1จุด2จุด3ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นชีพจรหนึ่งเส้นเล็กๆตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ2ลูก แปลว่าถ้าหนูหา90เจอแล้วแต่ว่าในโจทย์มันคือ94 90คือเส้นนี้นะคะนับขึ้นไปหนึ่งเส้นมันเท่ากับ2นะ90อยู่ตรงนี้หนึ่งเส้นก็คือ92 2เส้นก็คือ94นะแล้วหนูก็ใช้ปากกาแดงจุดให้มันเห็นชัดๆหน่อย ตรงนี้ทันไหมลูกทันไหม งงตรงนี้นิดนึงนะฟังอาจารย์ให้ดีๆนะ ถ้าเข้าใจแล้วจุดต่อไปจะไม่ยากลูก หนึ่งเส้นเล็กๆเนี่ย นะถ้าเป็นประหลอดมันจะเท่ากับจุด1จุด2จุด3จุด4จุด5จุด6ไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเป็นชีพจรหนึ่งเส้นเล็กๆนี้จะมีค่าเท่ากับ2เพราะฉะนั้นหนูจะต้องนับ2 4 6 8แบบนี้ค่ะลูก นะเราหาจำนวนที่เป็นเลขกลมๆก่อนนะชีพจร108อย่างเงี้ยเราก็ต้องเทียบที่100ก่อน100คือเส้นนี้108ก็ค่อยนับเพิ่มขึ้นไป2 4 6 8แล้วหนูก็ค่อย ใช้ปากกาจุดลงไปให้มัน ตรงกับช่องเวลาที่เรากำลังทำนะจุดกลางๆช่องให้มันเห็นชัดเจน ตรงนี้ you get แล้วใช่ไหม เข้าใจแล้วใช่ไหมตรงนี้ ต่อไปหยิบปากกาน้ำเงินมานะคะการหายใจกับชีพจรมันเป็นตัวเลขเขียนลงไปเลยไม่ได้ยากนะลูกนะ การหายใจ22ครั้งก็เขียนลงในช่องเดิมให้มันตรงอยู่ตรงนี้การหายใจคืออยู่นี่ค่ะลูก respiration เนี่ยนะถ้าหนูทำใบงานและท่องจำมันจะรู้เลยลูกเราจะอ่านได้เลย หายใจ22เขียนผอมๆบีบๆไว้ในช่องให้จบ ต่อไปถ้าหนูทำใบงานแล้วหนูจะรู้ว่า BP ก็คือความดันโลหิตนะคะ systolic ความดันตัวบน diastolic ความดันตัวล่างก็คือความดันโลหิตเขาให้มา2ค่านะลูก130กับ80 130หนูก็เขียนไว้บรรทัดบน อันนี้ต้องทำลายมือผอมๆนะ130 80แบบนี้ลูก เขียนลงไปเลยตัวเลขการหายใจความดันตัวบนตัวล่างเขียนลงไปนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดแต่ต้องลองทำไปด้วยลูกถึงจะเข้าใจนะอาจารย์ก็จะสอนได้คร่าวๆอย่างนี้แหละลูกเราจะทำเก่งได้ก็ต่อเมื่อเราจุดหลายๆครั้ง อันนี้เสร็จแล้วลูกเวลาหนึ่งที่เราวัดมานะนี่เสร็จละ เวลาเราไปทำงานเราก็จะเอาของในกอมาใส่ในแฟ้มในกอแล้วเราวัดเวลาเท่าไหร่ก็ลงไปลูกอุณหภูมิชีพจรหายใจความดันครบแล้ว4ตัว vital sign ที่เราวัดมานะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองทำช่องต่อไปให้หนูดูนะคะ คราวนี้ ในโจทย์ที่ให้ไปนะคะ vital sign อันแรกที่จะจุดมันจะอยู่ในข้อความนะลูก ทีนี้ถ้าคนไข้มานอนโรงพยาบาลเราก็จะมีการบันทึก vital sign ลงในตารางในสมุดอย่างที่อาจารย์เคยพูดไปนะ มันก็จะคล้ายๆกับใบงานหนูแหละ นะวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เนี่ยนะอุณหภูมิชีพจรหายใจความดันได้เท่าไหร่นะแล้วก็จะมีช่องมาเพิ่มว่ามีอุจจาระปัสสาวะด้วยเพราะเดี๋ยวมันจะมีเวลา 18 นาฬิกากับ 6 นาฬิกาของทุกวันเราจะถามคนไข้ด้วยว่าคนไข้กี่ครั้งฉี่กี่ครั้งแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยให้หนูลองจุดไปเลย อ่ะคนไข้มา 10 นาฬิกาถ้าวัดทุก 4 ชั่วโมงรอบต่อไปก็คือจะเป็น 14 นาฬิกา 14 นาฬิกาอุณหภูมิได้เท่านี้ 38.2 ชีพจร 96 22 แล้วก็ 130 70 มาเรามาลองจุดช่องต่อไปดูซิ14 นาฬิกาคือช่องถัดไปนี่ลูก เราได้อุณหภูมิ 38.2 ปากกาน้ำเงินกับไม้บรรทัดมาลูก 38.2 จำนวนเต็มมันคือ 38 เดี๋ยวเศษ 2 เราจะหาเพิ่ม นะนี่ 38 อยู่นี่นะ ช่อง 14 นาฬิกานะคะ 38.2 38 อยู่นี่จุด2ก็คือจุด1จุด2แล้วจุดไว้ จุดเสร็จปั๊บทำอย่างนี้ค่ะลูกลากเส้นต่อจาก จุดที่แล้วที่เราทำไว้ลากเส้น ต่อไปชีพจร96ชีพจรดูเลขตรงนี้อ้าวไม้บรรทัดมาทาบ96แสดงว่า90บวก6เอา90ก่อน90คือเส้นนี้ช่อง14นาฬิกานะ90คือเส้นนี้96อ่ะ90เส้นหนึ่งมันเท่ากับ2ก็นับไป92 94 96นับขึ้นไป3เส้นพอเส้นละ2นะคะชีพจรแล้วก็ลากเส้น ทันไหมถึงตรงนี้ทันไหม ทันกดหัวใจไม่ทันกดร้องไห้ ที่เหลือ หายใจกับความดันเขียนลงไปเลยลูกนะ22ปากกาน้ำเงินเขียนลงไปเลย130 70เพราะฉะนั้นแสดงว่าหนูจะงงแค่ตอน นับเส้นประหลอดกับนับเส้นชีพจรแค่นั้นแหละลูกพอเป็นหายใจกับความดันหนูก็แค่เขียนตัวเลขมันลงไปแค่นั้นถ้าหนูเข้าใจในจุดนี้แล้วจุดประหลอดไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป นะคะเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็เลยกดหัวใจให้อาจารย์ดีมากเลยค่ะลูกดีมากเลย นะอาจารย์ขอจุดเวลาต่อไปให้หนูดูด้วยเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของ การเช็ดตัวลดไข้ต้องทำสัญลักษณ์นะ อาจารย์ขอจุดเวลา18นาฬิกาให้ดูด้วยอีกรอบหนึ่ง18นาฬิกาในโจทย์ใบงานที่3บอกว่าวัดอุณหภูมิได้ 38.6 นะคะ 38.6 ก็คือจำนวนเต็มมันคือ38ใช่ไหมเราก็ทาบที่38ช่องเวลา18นาฬิกานะ38อยู่นี่ในโจทย์บอกว่า 38.6 แสดงว่าต้องนับขึ้นไป จุด1จุด2จุด3จุด4จุด5จุด6ค่ะ จุดไว้แล้วก็ไม้บรรทัดลากค่ะลูก ชีพจร98 98ก็คือ90บวกกับ8เพราะฉะนั้น90อยู่นี่90คือเส้นนี้98นับขึ้นไป1เส้นเท่ากับ2ก็นับขึ้นไป90แล้วก็92 94 96 98อยู่ตรงนี้ แล้วก็ลากเส้น เชื่อมกันลูก หายใจความดันเขียนลงไปเลยนะคะ24 130 80ตรงนี้ไม่ซีเรียสนะลูกนะตรงนี้น่าจะเข้าใจง่ายๆอยู่ยากแค่ตรงนี้ ถ้าจับจุดได้แล้วไม่ยากลูก ทีเนี้ย เวลา18นาฬิกานะถ้าหนูทำใบงานแล้วในใบงานบอกว่าเมื่อวัดไข้ได้ตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไปเราจะทำการเช็ดตัวลดไข้ เมื่อวัดไข้ได้ตั้งแต่ 38.5 ขึ้นไปเราจะทำการเช็ดตัวลดไข้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเช็ดตัวลดไข้ให้คนไข้พอเช็ดตัวเสร็จปั๊บครึ่งชั่วโมงเราจะ พอเราเช็ดตัวให้คนไข้แล้ว เราจะทิ้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะไปวัดไข้ดู ว่าที่เราเช็ดตัวให้ไข้ลดไหมนะคะลูก นะไข้ลดไหมเพราะฉะนั้นหนูจะเห็นว่าในโจทย์อาจารย์จะเขียน เวลา 18.30 น.ไว้แล้ววัดแต่ไข้ เพราะอาจารย์เช็ดตัวลดไข้ให้ก็เลยมาเช็คไข้ดูว่าไข้ลดไหม เพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่จับชีพจรไม่นับหายใจแล้วก็ไม่วัดความดันใหม่นะเพราะฉะนั้นในโจทย์หนูก็จะเห็นว่าอาจารย์ใส่เฉพาะ อุณหภูมิไว้นะคะเพราะฉะนั้น อุณหภูมิที่ได้เนี่ย ต้องมาบันทึกเลยลูกบันทึกลงที่นี่ บันทึกลงในช่องเดียวกันนี่แหละลูกที่เราทำไปแล้วเนี่ย พอครึ่งชั่วโมงผ่านไปเราไปวัดไข้แล้วปรากฏว่าคนไข้ไข้ลดด้วยนะ ได้ 37.8 เอาปากกาน้ำเงินมาเลยทำเหมือนเดิม37อยู่ตรงนี้ ลงในช่อง 18 นาฬิกาเหมือนเดิมนะลูกไม่ต้องไปช่องใหม่นะ 37.8 นับขึ้นไป37แล้วก็จุด1จุด2จุด3จุด4จุด5จุด6 7.8อยู่ตรงนี้จุดไว้ เวลาเราดูสัญลักษณ์เราจะเห็นว่าเนี่ยคนไข้มีไข้นะตอนแรก 38.6 พอเช็ดตัวลดไข้แล้วไข้ลดลงมาอยู่ตรงนี้ นะคะให้เอาไม้บรรทัดทำอย่างนี้ด้วยเพื่อให้เห็นชัดเจนนะคะ รอบนี้เราไม่ขีดเส้นทึบนะลูกเราจะขีดเป็นเส้นประนะ เส้นประ เส้นประคือเส้นแบบนี้ลูกเนี่ย เส้น ไข่ปลาน่ะลูกนะแบบนี้นะ หนูจะต้องขีดเป็นเส้นประอย่างนี้นะ ขีดเป็นเส้นประอย่างนี้นะลูกอาจารย์ไม่สามารถเอาโทรศัพท์เข้าไปใกล้กว่านี้ได้ละ นี่เป็นเส้นประอย่างนี้นะลูกแต่ว่านี่ ลากตรงนี้ตรงที่มีไข้อันเดิมกับมีไข้อันใหม่ที่เราวัด อย่างนี้เวลาที่หมอเข้ามาดูฟอร์มประหลอดเขาก็จะดูได้อ๋อวันนี้ตอน 18 นาฬิกาคนไข้มีไข้สูงอะ เนาะแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เช็ดตัวลดไข้ให้เช็ดปั๊บนี่ไข้คนไข้ลงมาถึงตรงนี้ นะคะไข้ลงมาถึงตรงนี้แล้วเขาก็จะดูช่วงเวลาต่อไปพอไข้ลดแล้วมันยังไข้อยู่ไหมนะคะ อาจารย์จะจุดให้หนูดูถึงแค่ตรงนี้ค่ะลูกที่เหลือหนูจะต้องไปทำต่อนะ ต่อไปก็คือช่อง 22 นาฬิกาหนูก็ไปดู 22 นาฬิกามันอุณหภูมิ 38 อยู่ตรงนี้สมมติว่าจุดอุณหภูมิ ช่อง 22 นาฬิกาอุณหภูมิ 38 อยู่ตรงนี้ลูก นะเราก็เชื่อมจุดต่อจากอันเดิมที่มีไข้นะไม่เกี่ยวกับอันเดิมที่ไข้ลดนะลูก เชื่อมอย่างนี้ เชื่อมจุดเดิมตรงนี้ไม่ได้เชื่อมตรงนี้นะอันนี้เราแค่ทำสัญลักษณ์ห้อยไว้ให้คนที่มามองแบบฟอร์มนี้จะได้รู้ว่าเราได้มีการเช็ดตัวลดไข้ให้คนไข้ด้วยเราไม่ได้ไปปล่อยคนไข้ปวดหัวตัวร้อนนอนลำพังนะ เพราะฉะนั้นเวลาใครมาฟ้องร้องเราว่า พ่อมีไข้นอนอยู่โรงพยาบาล หมอให้งดน้ำงดอาหารพยาบาลก็ไม่ทำอะไรให้เลยเราจะได้มาแย้งได้ว่าไม่ทำอะไรได้ยังไงนี่ค่ะตอนวันนี้เขามีไข้เนี่ยเราเช็ดตัวลดไข้ให้ด้วยเนี่ยเราบันทึกเอาไว้ นะคะเราบันทึกเอาไว้ด้วยเนี่ยถ้าเราเช็ดตัวลดไข้ให้ไข้ก็ลดลงแต่ที่ไข้คนไข้ยังไม่ยอมลงอ่ะก็เป็นเพราะคนไข้ป่วยเชื้อโรคมันยังไม่หมดจากตัวนะมันก็เลยจะมีไข้อยู่ นะเป็นประมาณแบบนี้นะ อ่ะทีนี้ การลงอุจจาระปัสสาวะนะลูก การลงอุจจาระปัสสาวะ จะลงตรงนี้ลูก นะ6 นาฬิกากับ18 นาฬิกานะที่เราจะถามถ้าหนูได้ไปวัด vital sign ในช่วงเวลาดังกล่าว เช่น6 โมงเช้า6 นาฬิกาน่ะถ้าเราไปวัด vital sign ตอนนั้นอย่าลืมถาม ว่า คนไข้อุจจาระกี่ครั้งปัสสาวะกี่ครั้ง ถามตอนเช้า6 โมงเช้าหนูก็ต้องบอกถามคนไข้ว่า ทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ย ไปกี่ครั้งฉี่ไปกี่ครั้งนะคะคนไข้ตอบมาเราก็เขียนตัวเลขไว้แล้วเราก็เอามาลงลูกนะตรงนี้ stool หมายถึง นะ stool หมายถึงอุจจาระ urine หมายถึงปัสสาวะหนูสามารถเอาปากกาเขียนไว้แบบที่อาจารย์เขียนนี้ก็ได้จะได้ไว้เข้าใจนะคะ คนไข้อุจจาระ2 ครั้งปัสสาวะ4 ครั้งเขียนชิดมุมนี้ลูก6 โมงเย็นเขียนชิดมุมนี้6 โมงเช้านะคะ เขียนชิดตรงนี้6 โมงเย็นก็คือ18 นาฬิกานะเขียนชิดเส้นทางฝั่งนี้6 นาฬิกาเขียนชิดเส้นฝั่งนี้นะคะ18 นาฬิกาเขียนชิดฝั่งนี้6 นาฬิกาตรงนี้18ตรงนี้ ถ้าคนไข้ไม่อึเลยเราก็ต้องเขียนศูนย์ลงไปอย่าเว้นว่างไว้นะคะ เพราะเว้นไว้นี่มันเข้าใจไม่ตรงกันหรือว่าลืมเขียนหรือว่ายังไงนะอึแต่ลืมเขียนแต่ถ้าเราเขียนศูนย์มันชัดเจนค่ะลูกว่าไม่ เป็นคนตัวเล็กแต่ทำงานยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นก็ให้พยายามหน่อยแล้วกันนะลูกนะก็เดี๋ยวหนูก็ไปทำใบงานนี้นะไปจุดมา เอาโจทย์ตรงนี้แล้วก็จุดลงฟอร์มประหลอดไปทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้อาจารย์เขาตรวจ สัปดาห์หน้าจะเป็นจันทร์พุธศุกร์แล้วไม่ได้ไลฟ์ทุกวันแบบสัปดาห์นี้นะคะลูกเป็นจันทร์พุธศุกร์10 นาฬิกานะ อย่าลืมแค่วันละ3ไลฟ์อาทิตย์ละ3ไลฟ์เองเพราะฉะนั้นขอให้เข้าชมไลฟ์สดให้ได้ไม่ได้ชมสดก็ชมย้อนหลังเพราะมันจะทำให้เรา เรียนเข้าใจมาก